ซื้อสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดขุนแผนมรกต 10 ล้านบาท การันตีผลตอบแทนรวม 143,000 บาท ถูกรางวัล 100% รางวัลไหนบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ กับสลากออมทรัพย์ธกส.ลุ้นรางวัลที่ 1 มูลค่า 40 ล้านบาทในทุกๆเดือนตลอด 24 งวดเลยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย 1 แบบจัดเต็ม 40 ล้านบาทในทุกๆเดือนเลยนะครับ ฝากครบ 2 ปีรับดอกเบี้ยหน่วยละ 19 บาท หรือ 0.475% ต่อปี เปิดรับฝากตั้งแต่ 17 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไป หรือจนกว่าธนาคารจะปิดการรับฝากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ฝากสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดขุนแผนมรกต ผู้มีสิทธิ์ฝากบุคคลธรรมดาอายุ 7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย กลุ่มนิติบุคคล ส่วนราชการมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย การรับฝากหน่วยละ 2,000 บาท ฝากผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile และเคาน์เตอร์ธนาคาร ตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไป อายุการรับฝาก 2 ปี ครบกำหนดแบบวันชนวันนับจากวันที่ฝาก ดอกเบี้ยและเงื่อนไขในการจ่ายดอกเบี้ย ผู้ที่ฝากถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝาก 2 ปี จะได้รับดอกเบี้ยหน่วยละ 19 บาท คิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.475% ต่อปี ธกส.จะโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนของลูกค้าให้อัตโนมัติ ผู้ที่ฝากไม่ครบ 3 เดือน ธนาคารจะมีการคิดค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลากออมทรัพย์ 40 บาทต่อหน่วย ถอนคืนได้ 1,960 บาทต่อหน่วย ผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดจะไม่รับอัตราดอกเบี้ย เพราะนั้นไม่ควรที่จะถอนก่อนกำหนดนะครับ จำนวนเงินรางวัลนะครับต่อครั้งประกอบไปด้วย เงินรางวัลต่องวดมีจำนวนสูงสุดถึง 105,670 รางวัล เป็นมูลค่ารวม 72,250,000 บาท โดยประกอบไปด้วยรางวัลที่ 1 แบบเสี่ยงหมวด 1 รางวัล 40 ล้านบาท รางวัลที่ 1 ต่างหมวด 4 รางวัล รางวัลละ 1 ล้านบาท รางวัลที่ 2 หมุน 3 ครั้ง 15 รางวัล รางวัลละ 50,000 บาท รางวัลที่ 3 หมุน 10 ครั้ง 50 รางวัล รางวัลละ 30,000 บาท ซื้อสลากออมทรัพย์ชุดขุนแผนมรกต 10 ล้านบาท จะได้รับ 5,000 หน่วย 5,000 หน่วยนั้นจะการันตีถูกรางวัลนะครับ รางวัล เลขท้าย 3 ตัวนะครับที่หมุน 2 ครั้ง โดยจะถูกทั้งหมด 10 หมายเลขด้วยกัน 200 คูณ 10 ก็ 2,000 บาท 2,000 บาทคูณ 24 ก็ 48,000 บาท ครบกำหนดจะได้ดอกเบี้ยหน่วยละ 19 บาท 19 บาทคูณ 5,000 หน่วยเท่ากับ 95,000 บาทนะครับ รับไปเลยนะ ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละ 2,019 บาทคูณ 5,000 หน่วยเท่ากับ 10,095,000 บาทรับไปเลย รางวัลนะครับ 48,000 บาทนะครับ บวกกับ 10,095,000 บาทเป็น 10,143,000 บาทรับไปเลยนะครับ ผลตอบแทนนะครับก็ดอกเบี้ย 95,000 บาทใช่ไหมบวกที่ถูกรางวัล 48,000 บาทเป็น 143,000 บาท รับไปเลย
ก่อนจากกันนะครับสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดขุนแผนมรกตนะครับเราจะสลับมากันในทุกวีคนะครับให้คุณได้ ดูกันว่าซื้อเท่านี้จะถูกรางวัลเท่าไหร่นะครับหรือได้รับผลตอบแทนรวมแล้วเท่าไหร่อันนี้เป็นผลตอบแทนขั้นต่ำเท่านั้นนะถ้าคุณยิ่งซื้อมากมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับและเราได้ลุ้นรางวัล40ล้านบาทในทุกๆเดือนเลยนะครับคุณอาจจะเป็นเศรษฐีข้ามคืนก็ได้นะ
ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ
ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHA นายหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ